กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Nest นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าใครที่รู้จักเกมนี้นะน่าจะเป็นรุ่นเก่าพอตัวเออมันเป็นเกมที่โอ้โหค่อนข้างนานนะครับผมดูจากภาพเราก็รู้ซึ่งสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมภาพเก่าๆนะครับผมอยากย้อนวัยในวัยเด็กของเราเนี่ยเล่นเกมนี้ไปใครจำกันได้บ้างนะครับผมอยากจะกลับมาเล่นบอกเลยว่าทางด้านของ X เจ็ด Game เนี่ยเขาเปิดให้บริการอยู่นะครับผมแล้วก็มีทางด้านของภาษาไทยอีกด้วยเดี๋ยวคลิปสอนโหลดเนี่ยผมจะเอาไว้ท้ายคลิปกันแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะดาวน์โหลด สามารถข้ามไปดูตอนท้ายคลิปได้หรือว่าอยากจะดูรีวิวตอนต้นนะครับผมก็ดูให้จบก็ได้นะครับผมเอาล่ะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ก็ตามสไตล์เกม เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปเลยนะมีคลาสอาชีพประกอบด้วยกันก็จะเป็นทางด้านของนักดาบมีโล่นะครับผมมีเวทแล้วก็มีเป็นทางด้านของสายธนูสี่คลาสอาชีพเท่านั้นนะส่วนระบบการแต่งตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะคลาสสิกนะครับผมเปลี่ยนสีผมได้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนสีได้นิดหน่อยนะครับผมแค่นี้เราก็สามารถสร้างตัวละครได้แล้วนะครับผมโดยผมเนี่ยก็จะใส่ชื่อนี้อ้าวไอสัตว์ใครใครใช้ชื่อผมไปวะแม่งเอ้ยชื่อแบบนี้เนี่ยก็ยังแบบว่าแย่งกันใส่อีกแสดงว่ามีมันมีคนไทยเข้ามาเล่นแล้ว <laughs> เอาล่ะนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าเริ่มต้นมาเนี่ยเขาก็จะสอนการต่อสู้นะครับผมโดยแต่ละท่าเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะต้องเป็นขั้นสูงสุดเลยมั้งรู้สึกอืมเอฟเฟกต์อลังการมากแต่ว่าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรแสดงว่าเราจะต้องปลดนะครับผมเขาให้ดูเฉยๆว่าคลาสนักเวทเนี่ยมันแอนิเมชันตึงขนาดไหนถ้าเกิดว่าเราไปเลเวลสูงสุดอะไรประมาณนี้นะครับผมหลักๆเลยครับเราก็จะมีการวิ่ง quest นะครับผมโดยกดไปที่ด้านซ้ายนะครับผมเมนูทางด้านของ quest สีเหลืองๆนี่แหละก็จะเข้าสู่ dungeon ต่อสู้กันไปเรื่อยๆนะครับผมที่ผมรู้สึกว่าไอเกมแนวนี้เนี่ยเขาทำมาทำไมวะก็คือระบบเก็บอาวุธแล้วทำไมมันไม่เก็บให้เองวะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นเกมสมัยใหม่เนี่ยมันก็จะไม่มีระบบทางด้านของการเก็บอาวุธเนาะมันจะเป็นการควักอาวุธออกมาเลยแล้วก็เก็บให้เองอัตโนมัติครับแต่เกมสมัยก่อนเนี่ยสามารถกดเก็บอาวุธได้เออมันก็แปลกดีนะครับผมแล้วก็ไอเวลาเราโดนบอสโจมตีนะครับผมกระเด็นอะไรอย่างงี้แล้วแม่งคลานนะครับผมโคตรปั่นเลยอะ <laughs> เออนะครับผมก็เป็นอะไรที่รู้สึกปั่นๆดีนะครับผมเป็นเกมทางด้านของยุคเก่าๆเนาะใครที่แบบว่าเคยเล่นตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะรู้สึก happy ดีนะครับผมได้กลับมาเล่นกันอีกรอบเอาล่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าตอนผมเลเวลอยู่ที่ประมาณสิบสองนะครับผมในตอนนี้เนี่ยระบบก็เปิดมาแทบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดทั้งหมดหรอกโอ้โหเล่นนานอยู่พอตัวเลยนะเรามาดูที่สำคัญสำคัญกันดีกว่านะครับผมก็จะมีทางด้านของไอ้ระบบการตั้งค่านะครับผมแล้วก็กดมาที่ของใช้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเอาใช้แบบพวกเลือดนะครับผมหรือว่า อี เอ็กซ์ พี มานานะใส่ช่องพวกนี้ไปเราจะได้กดใช้ครับผมแค่นี้เองเดี๋ยวต่อสู้เนี่ยมานาหมดจบเลยนะ แล้วก็จะมีระบบตีลงตีเหล็กทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะคล้ายกับเกม เอ็ม เอ็ม โอ เลยนะครับผมใครที่เล่น เอ็ม เอ็ม โอ มาเนี่ยก็น่าจะสนุกดีนะครับผมแต่ส่วนตัวผมแล้วคือไม่ค่อยชอบ เอ็ม เอ็ม โอ สักเท่าไหร่นะเห็นว่ามันเป็นเกมเก่าที่เอามาเปิดรู้สึกว่าก็อยากเอามาแนะนำท่านผู้ชมส่วนการจัดทีมเล่นกับเพื่อนมีไหมนะครับผมก็มีนะครับผมก็สามารถจัดทีมแล้วก็สร้างกลุ่มเล่นกับเพื่อนได้ครับแล้วก็มีอะไรอีกอ่ามีคลาสอาชีพสองสายนะครับผมเกมสมัยเก่าเนี่ยก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าประเด็นคือมันหายไปไหนแล้ววะ <laughs> เอาเมื่อกี้ยังมีปุ่มต่อสู้แล้วปุ่มต่อสู้มันหายไปไหนอันนี้ปรับภาพเกือบสุดแล้วนะได้ประมาณนี้แหละ เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้จัดเลยอะ <laughs> โคตรบูบี้เกมเก่าเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันปึ๊บอันนี้ก็จะเข้า dungeon ครับนี่คือบรรยากาศภายในอาปิดหน่อยนี่ประมาณนี้ส่วนไอ้พื้นที่นะครับผมการติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปกันแล้วกันเนาะทุกคนสามารถดูหาข้อมูลได้ก็จะเข้าสู่ dungeon แล้วเดี๋ยวเราไปลองตีกันดูดีกว่า ปึ๊บ อ่าอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อมันให้เดินเองนะครับผมปึ๊บแล้วก็ต้องไปสู้กับมอนใช่ไหมอ่ะนี่ อ่ะแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับผมเกมสมัยเก่าเนี่ยไม่ได้มี auto ให้นะ <laughs> เล่นมืออย่างเดียวครับได้ยินเสียงเมาส์เนี่ยกดกดรัวๆเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอื้อเอื้ออ่ะกดปั่นนะครับผมนี่ผลักลงเข่าแม่งไม่ตกด้วยจะหลุดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะเมื่อยตรงนี้แหละนะครับผมเราจะต้องแบบกด combo เองเรื่อยๆเรื่อยๆให้ตายสิมันไม่มีระบบ auto <laughs> ตรงนี้ก็ไม่ใช่ auto นะมันเอาไว้แบบเปลี่ยนสายคลาสอาชีพไงถ้าเราจะเปลี่ยนแบบเป็นอีกอาชีพหนึ่งเอ้ยไม่ไม่ได้เปลี่ยนอีกอาชีพดิเป็นนักเวทนะครับผมแล้วก็เป็นเซต skill อีก skill หนึ่งเออนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ปุ๊บโจมตีไปตายหมดแล้วแล้วก็มีมอนอยู่ตรงนี้ครับผมเราต้องเคลียร์ไปให้หมด ปึ๊บปึ๊บเพื่อสู้กับบอสเล่นไปเรื่อยๆครับก็ก็เพลินดีนะครับผมเป็นเกมสมัยเก่าเรา อืมไม่ได้สัมผัส ไม่ได้สัมผัสกลิ่นอายแนวนี้มานานแล้ว <laughs> โอเคแล้วก็เราต้องไปไหนอ่ะอ๋อต้องสู้ให้หมดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรารอสู้สักพักหนึ่งครับผมปึ๊บโจมตีไปอันนี้เปลี่ยนเป้าได้นะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล็งตัวอื่นแล้วก็ใส่หัวกะโหลกมันบึ้มนะครับผมอือหือปานปานไอ้ skill นี้เนี่ยใช้โคตรยากเลยอ่ะมันต้องแบบว่าปรับทิศทางให้ได้แล้วก็ค่อยกดอ่ะมันถึงจะแบบโดนอ่ะเนี่ยไอ้ท่าปั่นเนี่ยอืมควงควง <laughs> อาชีพธนูน่าจะดีกว่าผมเล่นเป็นเวทอ่ะปึ๊บปึ๊บแต่เวทก็เท่นะเป็นสายทมิฬสายมืดอ่ะแต่ที่มันยังอ่อนดอยอยู่ไงมันยังไม่ได้แบบถึงเวลาที่เราแบบจะตึง ตึงเปรี้ยส่วนสัญลักษณ์นะครับผมว่ามันจะให้ไปทางไหนเนี่ยพยายามเคลียร์มอนให้จบนะแล้วเขาจะบอกเองว่าให้ไปไหนต่อครับผมมันจะมีลูกศรขึ้นแบบเมื่อกี้แหละปึ๊บโอเคอันนี้จบยังอ่ะหรือว่าไปสู้กับบอสเหรอยังไม่จบนะครับผมยาวยาวเลยทีนี้ <laughs> นี่แหละมันจะช้าตรงนี้ครับด้วยความที่ว่ามันไม่มีระบบ auto อ่ะเราก็เล่นนะครับผมด้วยความที่ อ่าฝีมือตัวเองนะตึ๊บปึ๊บปึ๊บ Dragon Nest ตูมเข้าไปหนึ่งทีในช่วงนั้นเนี่ยผมเคยได้ยินชื่อเสียงอยู่นะแต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นครับสมัยนั้นยังแบบเล่นเกมเลี้ยงแมวเลยอ่ะไอ้ทอมอ่ะ <laughs> รู้จักไหม <laughs> อ่าแล้วก็มี Clash of Clans ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนผมยังแบบไม่ได้มาเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ พวกนี้ปึ๊บปัจจุบันก็ไม่เล่นนะเกม เอ็ม เอ็ม โอ รู้สึกว่ากินเวลาชีวิต <laughs> ไปเล่นเกมอื่นดีกว่าปึ๊บไอ้นี่ใช่บอสไหมอ่ะไม่น่าจะใช่มันอ่อนเกินไปอ่ะผมคิดว่าน่าจะมีตัวอื่นอยู่อ่าต้องเคลียร์ให้หมดในนี่ ปึ๊บ อืมโจมตีไปปั๊บปั๊บอ่ะได้สู้กับบอสแล้วมาเดี๋ยวเราไปตึงตึงกับบอสดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยไอ้เชี่ยบอสแม่งสามตัวตัวเดียวก็ลำบากแล้วนี่ลายเวทครับลายเวทติดพิษไปดิติดพิษไปดิปึ๊บอืมโดนโดนไฟปึ๊บเฮ้ยนี่กูต้องสู้กับใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอลมันจะไม่ตายเอาเนี่ยโอ้ยตายแล้ว ให้มาสู้กับอะไรเนี่ยละลายเกาะมันก่อนปึ๊บควงควงกระบองเนี่ย แม่งเป็นกายภาพเลยอ่ะเวทตรงไหนเนี่ย ควงกระบองใช่ไหมมันควงกระบองใช่ไหม อ๋อไม่ใช่นะครับผมไล่เวทนึกว่ามันเอากระบองปลาเป็นอันนี้วงกลม อัดอัดครับผมอัดครับผมเหลือสามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบึ๊บบึ๊บอัดกูไม่สู้กับกิกกี้ อัดเลยอัดเลยเอ้ยอึ๊บอึ๊บแม่งอยู่ไหนบอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหนออกมาได้ไงเนี่ยอึ๊บอืมโดนตูมเข้าไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์อึ๊บควงกระบองโดนโดนโดนกระบองไม่แรงเอ้า เอาตายนะครับผมไม่ไม่เป็นไรเกิดใช้แทบเกิด เออไม่ได้ up skill ด้วยเข้ามาแบบอืมอืมลืมดูเลือดโอ้โหโอ้โหนิ่งนิ่งไม่ใช่ว่าผมไม่เดินเดินไม่ได้เออตายจบสักทีโอเคระดับ S นะครับผมผ่านในห้านาทีเอาล่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สวมใส่อาวุธไปเลยอันนี้ใครวะเนี่ยเอาล่ะนอกจากนี้นะครับผมก็จะมีระบบตรงนี้นะครับผมที่เราดูตรงใกล้ๆ quest นะมันบอกอะไรก็จะบอกเลยว่าเลเวลสิบสี่นะครับผมจะมีการปลด arena อ่ามีเลเวลสิบห้านะครับผมจะมีเหมืองแร่ฟรีน้องแร่แฟรีไม่ใช่เหมืองแร่ฟรีอะไรล่ะเลเวลสิบห้าครับมีร้านค้าแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นโอ้ก็ค่อนข้างเยอะแยะเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากโหลดมาเล่นแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนแรกครับให้ทุกคนเนี่ยกดลิงก์มาที่ใต้คลิปเลยครับจากนั้นกดคำว่าดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมตรงนี้นะรอสักครู่ครับผมรอมันดาวน์โหลดไฟล์นะตรงนี้เราจะได้แอปที่ชื่อว่า X เซเว่น Game นะครับผมก็ทำการกดติดตั้งไปเลยเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องไปดาวน์โหลดผ่านทาง X เซเว่น Game ตัวนี้ถ้าเกิดว่าให้เทียบก็เหมือนกับ App Store ของเรานั่นแหละแต่ว่าเราจะไม่ได้โหลดผ่าน Store นะครับผมจะโหลดผ่านทางด้านของแอป X เซเว่น Game โหลดมาเสร็จนะครับผมก็ทำการพิมพ์ไปได้เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็พิมพ์ไปว่า Dragon Nest นะครับผม เค โอ แอล แบบนี้นะอ่ะแล้วก็ทำการกดเข้าไปเลยครับปึ๊บแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลยตรงนี้เนี่ยเขาก็มีบอกเซิร์ฟเวอร์ไหม เอ่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้มีบอกนะครับผมก็น่าจะเป็นการเปิดแบบรวมๆเลยนะครับผมแล้วก็มีภาษาไทยนะอ่ะก็สามารถมาดาวน์โหลดแล้วก็เล่นกันได้นะครับผมสำหรับทางด้านของเกม Dragon Nest เนาะส่วนของขวัญคูปองนะครับผมโค้ดรางวัลเนี่ยให้เรากดยืนยันสิทธิ์ตรงนี้เราจะได้เป็นทางด้านของโค้ดนะครับผมแล้วก็เอาไปใส่ในเกมเนาะเดี๋ยวผมไปใส่ให้ดูกันแล้วกันที่ใส่โค้ดครับจะอยู่ที่โบนัสนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่เอ่อตรงไหนวะตรงตรงนี้นะครับผมแลกแพ็คนะก็ใส่รหัสคูปองไปได้เลยครับปุ๊บแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาโค้ดอีกไม่ต้องกดเข้าไปในแอปแล้วนะกดมาที่ตรงนี้ครับสวัสดิการเนาะแล้วก็กดมาที่ตรงนี้ครับกดรับไปเลยแล้วก็กดคัดลอกครับผมเอามาใส่อ่ะแบบนี้เลยจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนสนุกกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปกันแล้วกันสำหรับใครที่อยากเล่นดังนั้นก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ก่อนจากกันไปด้วยนะครับผม